นี่ครับนี่ครับคู่ชิงแชมป์กับสวนราคานะครับสำหรับเพชรสามเพชรมวยไทยยิมชิงแชมป์รุ่นคินเวทแพ้มนต์พระรามเพชรฉลองกัน
อ่ายิงหมดอ่ะ
บอกว่าครบยกเป็นต่อหลายหมื่นครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครบยกเป็นต่อหลายหมื่น
ตอนนี้เนี่ย นี่ผมถามนี่มันแพ้ยังไงมวยนี่ก้นไอ้เหี้ยมากเลยมวย
Leur
ยกเลยอ่ะ
taper, c'est toi qui as gagné.
แม่มวยเหี้ยใช่ไหม
มวยต่อยแม่งชนะทุกยกแม่งไม่แพ้ได้ไงมวยอะ
Pleure pas, leur montre pas que ça te fait mal. Leur montre pas.
โดนหมัดแม่งก็จะตายอยู่แล้ว
แพ้ตรงไหนเป็นต่อเก้าสิบหนึ่งอ่ะ
มวย
เออแพ้ตรงไหนแพ้ตรงไหน
มวย มวยไม่ถอยไง
กูเห็นเลิกมวยแล้วไอ้เหี้ยเลิกมวยแล้ว
เนี่ยมึงเชื่อกูมวยไม่แพ้มึงชนะ
เออโดนที่โกงเปล่าไอ้เหี้ย
มวยอะไรกันเนี่ยออกมาเลย
สวนราคาครับเราเป็นการตัดสินสวนราคา
สี่เก้าสี่แปดมันออกมาได้ไงอ่ะคะแนนอ่ะ
ต่อเก้า
ลูกที่มันนับอ่ะนี่ต่อยเกือบโดนนับอ่ะนับเกือบนับ
อะไรคือ
มีอาการอ่ะลูกก็มีอาการยังไงอ่ะ
มันมีมวยกี่โกงเลยเนี่ยมวยโกงอะเป็นไรอ่ะ
ดีมากดีมากดีมากแม่งมันเนี่ยกูไปยังไงชนะ
ชนะ
มันจะไม่มองก็ไม่ได้เหี้ย
เฮียเร็ว อยู่ชนะ อยู่ชนะไม่เป็นไร อยู่ชนะอยู่ตอนนี้บ้าโอเค เอ้ยจิมเกนะผมถามไม่ได้ว่านะ มันแพ้ตรงไหนมวยอ่ะ เราตัวเดินตัวตัวทำอย่างเดียวเลยผมถามอย่างนี้มันแบบมันมันเกินอ่ะ มันแพ้ตรงไหน
นี่ครับ ก็ไม่ยอมรับคำปราชัยนะเพราะว่ามั่นใจว่าตัวเองชนะ
No, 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 no. No, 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 no.
อ่าจะมีการตัดสินใหม่ยุ่งอีกแล้วครับ ช่องเจ็ด
มึงชนะ มึงชนะแล้ว
ให้เขาเข้าไปก่อน
ไม่ยังเขาเอิ้นดิเขาเอิ้นให้ไป แบบบังเอิญออกมาออกมาออกมาก่อน เขาเพียงถึงเวที
แล้วมึงรู้เอิญเมื่อกี้
เขาจะเพ่งหนึ่งขึ้นเวที
อ่า ไม่ต่อยครับมวยคู่เอกเขาก็นี่คู่คู่เอกช่องเจ็ดจะวุ่นนะครับ เพราะว่าเพชรหนึ่งจะไม่ชกนะครับ เพชรหนึ่ง
มวยแม่
เพชรมวยไทยยิมซึ่งจะต่อยแพรวพราวปรากฏว่าบอกว่าไม่พอใจคำตัดสินนะครับ บอกว่าเขาชนะแต่ตัดสินให้เขาแพ้เขาไม่ยอมครับเขาไม่ยอมครับ เขาไม่ยอมครับใช่ใช่ใช่
On a dit quoi, il gagne, même fois, il gagne.
ใช่เพชรมวยไทยยิมไม่ยอมครับ
ไม่ใช่นี่
บอกว่าเห็นว่า
นี่นี่นี่
เพชรสามน่าจะชนะแต่กรรมการให้แพ้
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เลยบอกไม่ยอมต่อยครับ
ไม่ใช่
ทางเพชรหนึ่งไม่ชกครับ
ฟังก่อนบอกว่าว่าเชื่อผมครับคุณเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็มาเชียร์อยู่ครับขอให้เพชรหนึ่งกลับไปต่อยนะครับ ขอขอให้เพชรหนึ่งกลับไปต่อยนะครับ
คนตั้ง
Nous, on peut gagner que par KO, si on gagne
บอกว่าต่อยนี้ไม่ชนะ
ไม่ใช่ แล้วต่อไปต่อไปต่อต่อต่อไปต่อไปต่อไปมันจะไม่มีแบบนี้
Là, il a gagné. On peut.
นี่ครับสายตาครับวุ่นเลยครับช่องเจ็ด
รู้หมดรู้รู้หมดรู้หมด
เดินกลับมาจากนะครับ
พี่เดียให้ชิงแชมป์แต่ทำไมไม่รับพี่เดียเลยแล้วไม่ต่อย
เชื่อผมนี่
มันคนละเรื่องมันคนละเรื่องคุณแยกแยะมันคนละเรื่อง
ฟังนะ
อย่างนี้คนละเรื่อง
ฟังนะฟังนะถ้าไม่ต่อยถ้าไม่ต่อยเนี่ย
ทำไมเขาเสีย
ถ้าไม่ต่อยเขาเสียรายการเขาเสียรายการแล้วคุณจะไม่จะต่อย
เขาเสียอนาคตของเมืองใจแล้ว
เอาทางการพูดมันไม่โอเคเข้าใจไหม
เราจะไว้คุณชูในเป็น
นี่ฟังก่อนฟังก่อน
Mais non.
นี่
Mais non.
นี่ฟังก่อนอธิบายหน่อยดิปล่อยไปแล้วก็
มันไม่ใช่ความผิดของ
มันไม่ใช่ความผิดของคนจัด
มันความผิดของกรรมการ
จะไม่ต่อยเหรอจะไม่ต่อย
เพชรเพชร
จะไม่ต่อยตลอดชีวิตเลยเหรอนึกให้ดี
Mais si, je me
นี่เอง เองเองชนะวันนี้เองชนะค่อยแพ้แต่ว่าตรงนี้ต้องต่อยนี่ ต้องต่อย
Ils n'ont pas le droit de faire ça, ils n'ont pas le droit de faire ça.
มาอยู่ที่กรรมการ
ช่องทีวีก็จะไปเกี่ยวอะไร
ช่องเราไม่เกี่ยวอะไร
มึงไม่พอใจเดี๋ยวมึงเดินไปต่อยหน้ากรรมการเลย
Ils n'ont pas le droit.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับคุยกับกรรมการเลย แต่ขึ้นต่อยก่อน
Mais c'est le même camarade qui va perdre. Il va perdre. Il va perdre. Il va perdre, tu dis, il va perdre. Ils ont fait ça avec lui.
อยากต่อยไหม
มึงอยู่ไม่ได้นะ
ไม่ต่อยอีกแล้วเหรออยากต่อยไหมถ้าอยากต่อยวันนี้ให้พี่ต่อย
พวกมึงอยู่ไม่ได้นะ
อันนี้
จำไว้
ไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเขาเสียเท่าไหร่เขาเสียเท่าไหร่
Non, non, non.
อยากต่อยมวยไหม
Non.
ต่อยมวยไหมไม่มัน
Faut pas.
ให้เวลาหน่อยให้เวลาหน่อย
เขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาเสียหายเท่าไหร่รู้ไหมอย่างนี้เขาก็เสีย
อ่า
ใช่ไหมเราต้องเข้าใจ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคใจเย็น
เขาไม่มีเขตเป็นอย่างเดียว ไม่มีเขตเป็นอย่างเดียว มีอะไร
Mais qu'est-ce qu'on peut pas gagner Dis, On peut, dis, on peut, on peut pas gagner. Dis, on peut pas gagner. On peut pas gagner. On peut pas gagner.
ถ้าเพชรหนึ่งไม่ชนะนกเพชรหนึ่งจะแพ้ด้วย
นี่มึงมึง นี่มึงฟังก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึงฟังก่อนมันไม่เกี่ยวอะไรเลย นี่เขามาเล่นเราฮะแล้วมาเกี่ยวกับทีวี
นี่นี่เขาเสียเราล้านหนึ่งเขาเสียเราล้านหนึ่งเขาจะให้ต่อยได้ไหมเขาเสียเราล้านหนึ่ง
เสียแล้วเท่าไหร่อะ เราเราเราไปคิดแต่เรื่องของของตัวเองไม่ได้
Non, non, c'est bon, c'est
เข้าใจนี่ บอกพ่อเนี่ยนี่เขาเสียไปล้านหนึ่ง
Écoute-moi, c'est mort. C'est mort, c'est mort.
ยังไงมึงไม่ชกมึงไม่ชกมึงอยู่ไม่ได้มึงทีนี้ทีนี้ปล่อยกันล่องหนึ่งนะแล้วมึงมึงมึงเกเรอย่างนี้นะไอ้ห่า
สอง
Eh, dis, c'est à eux de parler avec les juges.
เกเรเลย ว่ะ
C'est pas de notre faute, dis, c'est à eux de parler avec les juges.
มันมันไม่ได้รู้ป่ะมันไม่ได้เออเฮียทุกคนก็อยากให้มึงชนะงั้นไอ้เฮียมึงเป็นอะไรถึงไม่ชิงแชมป์ไป
Dis, eh, eh, eh,
เออ
ถาม
eh, eh, eh,
พ่อ
ได้จริงไหม
พ่อมึงเป็นอะไรมึงจะได้
eh,
ชิงไหม
dis, même pour eux, les juges, ils les respectent pas, eux, les juges.
มึงเป็นอะไร กูให้มึงชิงเพราะอะไร
Isaac,
เอ
Isaac.
อ
สัตว์
ได้ตัวผมตอนเป็น
Dis, les juges, ils respectent pas.
มึงอะอีกสิบปียังไม่ได้ชิงเลย
เออ
มึงจำไว้ไอ้ห่า
ต้องไปต้องไปคุยกับกรรมการ
ไม่เข้าใจมันไม่เข้า มันไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยไง
มึงต่อยไปก่อนแก้ไขก็จบไป ก่อน
Non, non, c'est
ถ้าอะไรมึงมาพูดทีหลัง
เชื่อผมนะคน
Eh, tu dis, moi, je, moi, je m'en fous, moi, du Muay Thai,
แล้วใครจะจัดคุณต่อไปไม่มีคุณไม่มีสิทธิ์ได้ต่อยแล้ว
Eh,
เป็นหนึ่ง
คุณทำรายการเขาเสีย
moi.
พี่กล้วยนะครั้งหนึ่ง
เออ
บอกบอกบอกพ่อทำเพื่อพี่กล้วยนะครั้งหนึ่ง
มันมันไม่ ได้เกี่ยวกับ
Tu dis les, les juges.
ใครอะมันเป็นหน้าที่ของมึง
บอกว่าถ้ากรรมการขี้โกงให้
Mais tu dis, c'est, eh.
กรรมการจะขี้โกงให้เป็นหนึ่งเดียวถ้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนละเรื่อง เลย
Dis-lui, il a, eh, il annule la décision, il va combattre.
มึงมึง
เพราะว่าถ้าอันเนี้ย
มึงฟังคนอื่นเขาเนี่ยมึงฟังคนอื่นเขา
ถ้า เนี่ยเพราะว่าถ้าไออันเนี้ยตัดสิน
Ouais, il combat.
ไอแพ้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งใจต่อย
On, dis, on peut, on,
ทั้งหมด
ไม่เกี่ยว
dis, on s'est fait, eh, dis, on s'est fait avoir une fois, on peut pas se faire avoir deux fois.
ไม่ มึงอยากชิงเดี๋ยวให้มึงชิง อีก
Dis, eh, eh,
เอ อ
eh, eh, dis-lui, eh.
นัดหน้า นัดหน้ามึงชิงให้จริงเลย
ให้ชิงรอบมันเลย ให้ชิงใหม่
นัดหน้ามึงชิงจริง
Mais dis,
เออ
ไม่ถ้าถ้าไม่มันจะกิ๊กโกงอีก
eh, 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 dis à ma place, qu'est-ce qu'il fera à ma place?
ถ้าถ้าพี่เดียกับประยูนเป็นพ่อ
Dis si.
เฮ้ย กูผ่านมาเยอะมึงมึงเยอะแล้วมา
ก็ผ่านมาเยอะกว่านี้
หน้าหายก
กูช่วยมึงได้ขนาดไหนเนี่ย กูช่วยมึงได้ขนาดไหนมึงรู้ป่ะกูมึงรู้บ้างเปล่า มึงมาจากไหนวะกูให้มึงกินแชมป์อะมึงมึงเป็นอันดับเปล่า
ไม่มีอันดับด้วยให้ชิงแชมป์ให้ทุกอย่างเลย
มึงขอมึงขอ
ขออะไรก็ได้
มึงขอกูให้ มึงขอกูให้
เออครั้งนี้ขอไม่ได้
เราได้เกียรติเพชรกับเกียรติเพชรแต่เป็นเนี่ยเราได้
อ้าวแล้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 วใครทำอ่ะ
ให้ทำเกียรติเพชรไม่เกี่ยวกรรมการไม่เกี่ยว
จ้า
referee มันอยู่ referee ไม่เกี่ยวกัน
กรรมการไม่เกี่ยวอ่ะเออเนี่ย
referee
ก็เสียไปล้านนึงไง
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่หายเลย
เพราะว่าไปตัดสินก่อนให้ลกยกเลิกเป็นหนึ่งต่อยได้
ไม่ได้
ป้ามึงฟังคนเขาด้วยอ่ามึง มึงไม่ทำในวันนี้กูไม่ชอบกูไม่ให้มึงอยู่ก็แล้วกันมึงจำไว้ไอ้เหี้ยมึงทำมึงทำลายรายใจก็เนี่ย
มันไม่เข้าใจวิธี
ไปดูไปกรรมการ
ไม่ไม่ไม่
อยากไป
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเพชรหนึ่งต่อยก่อน
บอกหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะจัดการให้ ถ้ามึงไม่พอใจ เดี๋ยวกูให้มึงชิงใหม่
T'as dit quoi
แค่นี้มึงยังไม่พอเหรอ
อ๋อให้ชิงใหม่เลยเอาไหมปล่อยปล่อย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเชื่อนะนี่ไปเร็วผมอะไรนะไปเร็วเร็วไปเข้ามา
Le mois prochain, tu
ให้มึงชิงเลยเดือนนึง
อ่าแก้มือเลยแก้มือไปเลย
ไม่ได้ครับไปลูกไป
โอเคครับกลับไปไปครับ
ใจเย็นๆใจเย็น
มันจะหมดอนาคตลูกใจเย็นทุกคนเห็นหมดว่าไม่แพ้
นี่
เข้าใจปะ
ทุกคนในประเทศเห็นว่าไม่แพ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราลงเหมือนเดิมลูก
เรา.